หลายคนที่เป็นผู้เชื่อเราทุกคนที่เป็นกำลังเป็นผู้เชื่อใหม่ เมื่อเราเป็นผู้เชื่อใหม่สิ่งที่เราต้องอะไรเราก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในพระเจ้าดังนั้นวันนี้นะครับก็อยากจะมีโอกาสได้แบ่งปันถึงว่าให้เราได้เข้าใจนะว่าก่อนที่เรายังไม่รู้จักพระเจ้าแล้วชีวิตเป็นอย่างไรกับเวลานี้เมื่อเรารู้จักพระเจ้าเนี่ยชีวิตของเราเป็นอย่างไรนะครับก็อยากจะมีโอกาสได้ได้หนุนใจแล้วก็ได้แบ่งปันในกันนะครับในวันนี้ โอเคนะครับก็นี่เป็นพระคำของพระเจ้านะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปที่ ได้พูดถึงสำหรับการเป็นชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับเราอ่านจากพระคัมภีร์พร้อมๆกันนะครับ เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอยืนยันและเป็นพยานในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านอย่าประพฤติอย่างคนต่างชาติที่เขาประพฤติกันนั้นคือมีใจจดจ่อกับสิ่งที่ไร้สาระ โดยที่ความคิดของเขามืดมนไป และเขาคิดอยู่ เพราะเหตุความไม่รู้เท่าถึงการซึ่งอยู่ในตัวเขา อันเนื่องจากใจที่แข็งกระด้างของเขา เขามีใจปราศจากโอตตัปปะ ปล่อยตัวทำการลามกและละโมบในกามทำการโสโครกทุกอย่างแต่ว่าท่านไม่ได้เรียนรู้จากพระคริสต์อย่างนั้น ถ้าแม้ท่านได้ฟังเรื่องของพระองค์และได้เรียนรู้เรื่องพระองค์ตามสัจธรรมซึ่งมีอยู่ในพระเยซูแล้ว ก็ในพระคัมภีร์ของพระเจ้านะครับในพระธรรมนี้ได้พูดถึงลักษณะชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์คือก่อนหน้านี้เราอาจจะมีชีวิตแบบคนทั่วไปหรือคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า ในพระคัมภีร์อย่าประพฤติตามอย่างคนต่างชาติก็คือคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าเขามีชีวิตแบบไหนคือเราก็รู้อยู่แล้วเขาอาจจะมีชีวิตที่อะไรครับไม่ได้ติดตามหรือไม่ได้รู้จักพระเจ้าเขาก็ใช้ชีวิตแบบของเขาที่เขาอยากจะทำ บางทีอะไรครับ มีครอบครัวก็ยังไปเที่ยวผู้หญิงอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ในพระคัมภีร์ว่าอะไรครับเราอย่าทำตามเพราะว่าพระคำพระเจ้าว่าอะไรครับเมื่อเรามีครอบครัวเราก็ต้องรักเดียวใจเดียวในครอบครัวของเราจนกว่าอีไฟใช่ไหมครับจะตายจากเราไป นี่เป็นพระคำพระเจ้าฉะนั้นในลุงนี้เลยบอกกับเราทำไมต้องพูดกับที่พระธรรมเอเฟซัสเพราะที่เมืองเอเฟซัสก็เป็นแบบนี้ ก็เหมือนพวกเรานั่นแหละก็คืออะไรครับดั้งเดิมเราไม่ได้รู้จักพระเจ้าแต่ก่อนนั้นเราอะไรครับมีความเชื่อเดิมของเราอยู่แล้ว ที่เมืองนี้ก็เหมือนกันถ้าเราเคยดูหนังหนังกรีกหนังโบราณเราก็จะพระอาร์เทมิส เราพระอะไรครับพระเฮอร์เมสพระอะไรทั้งหลายที่มันเกี่ยวกับเรื่องของกรีกที่เป็นพระโบราณเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่เป็นหลักๆเลยที่เมืองเอเฟซัสเนี่ยเพราะที่นี่จะมีอะไรครับมีความเชื่อหลากหลายอยู่ที่นี่ฉะนั้นเมื่ออยู่ที่นี่ทำไมครับเมื่อมีคนมากลับใจมาเชื่อพระเยซู คนเขียนก็คืออาจารย์เปาโลก็เลยบอกกับพวกเขาว่ายืนยันและเป็นพยานฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าอะไรครับขอให้เขาละทิ้งชีวิตเก่าก็คือชีวิตที่เคยทำมาในอดีตเนี่ย ที่ไม่ได้ทำให้เราเลยครับดีขึ้นอย่างแน่นอนอย่างแรกคืออะไรครับในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกใจที่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไร้สาระ อะไรเป็นสิ่งที่ไร้สาระในชีวิตของเราบางที่เราจดจ่ออยู่ บางอย่างไม่ได้ไร้สาระเกินไปนะครับอย่างเช่นเลยครับบางทีดูเหมือนว่า การที่เรามีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเรามีอะไรครับมีอะไรสิ่งเหล่านี้ไปก็กลายเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตของเราแต่วันไหนที่เราจดจ่ออยู่ที่นี่แต่ไม่ทำอะไรเลยกลายเป็นอะไรครับ มันเริ่มไร้สาระมากขึ้น แทนที่เราเลยครับอยู่ที่บ้านช่วยจับไม้กวาดมาคนละ สักนิดนึง ทำไมครับช่วยเป็นล้างจานแต่ไม่ทำอะไรครับไม่ ถูแต่นี่ เอาเลยทำไมครับมันกลายเป็นดูเหมือนดีแต่อะไรครับ กลายเป็นเริ่มไร้สาระมากขึ้น เวลาเราอยู่ที่ครับอยู่ที่ทำงานเรามีเวลาบางทีอะไรครับถ้าเราเป็นเจ้านายเราอยากจะเห็นคนทำงานของเรา วันว่างหนึ่งนาที ถ่ายโทรศัพท์อ้าวมีงานเข้ามาไปทำต่อว่างสามนาทีมาดูโทรศัพท์เรารู้สึกยังไงถ้าเราเจอเราเป็นเจ้านายที่เราเจอลูกน้องแบบนี้ เราชอบไหมครับ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องเลยเราต้องกลับมาคิดว่าอะไรที่ก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ในพระคัมภีร์มีมากกว่านี้นะครับคำว่าไร้สาระบางทีนะครับสิ่งที่เราจดจ่ออยู่บางที ผมมี พระคัมภีร์หนึ่งตอนให้เราได้ดูนะครับในเรื่องนี้นะครับก็ ผมก็ได้พูดถึงนี้เป็นตามหัวข้อที่ตั้งไว้เลยครับอย่างพูดตามอย่างคนในต่างชาติหรือคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับคือเขาทำไม่ได้หมายความว่าถูกเสมอและบางทีจดจ่อสิ่งที่ไร้สาระคืออะไรครับมีชายคนหนึ่งในพระคัมภีร์ว่าอะไรครับ พระเยซูว่าไร่นาของเศรษฐีคนหนึ่งเกิดผลบริบูรณ์มากเลย เศรษฐีคนนี้ก็เลยพูดกับใจตัวเองว่าอะไรครับโอ้โหจะทำอย่างไรดีเนี่ยเรามีของเยอะเกิน เราจะเก็บที่ไหนดี เหมือนเรามีเงินทองมากเกินไปไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนเรา กังวลกับอะไรครับกลุ้มใจกับ ที่มีมากเกินไปไม่ใช่เราขาดนะครับ เขาก็เลยคิดในใจว่าโอ้โหจะทำนี้คือรื้อยุ้งฉางที่เก็บเก่าและก็จะสร้างใหม่ให้ใหญ่โตกว่าเดิมแล้วก็จะไปเก็บไว้ที่นั่น เมื่อเขาไปเก็บไว้ที่นั่นนะครับในใจเขาก็เลยบอกกับจิตใจตัวเองว่าเลยครับโอ้จิตใจเอ๋ยเจ้ามีทรัพย์สมบัติมากมายเก็บไว้พอหลายปี จงอยู่สบายกินดื่มและรื่นเริงเถิด ไม่ต้องทำอะไรแล้วทีนี้ทำไมครับนอนกินนั่งกินสบายเถิด โอ้โห แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คืออะไรครับ พระเจ้าเป็นคนกำหนดชีวิตไม่ใช่เราเป็นคนกำหนด ถ้ามนุษย์กำหนดชีวิตเราได้ใช่ไหมครับเราคงไม่อยากจะตายแน่ๆหลายคนชอบอยากจะอยู่อายุเลยครับ นาน ในหนังจีนว่าอะไรหมื่นหมื่นปีใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ขอพระเจ้าอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยนะ ให้อยู่ให้พอประมาณให้ดูแลตัวเองได้มีชีวิตที่อะไรไม่ลำบากก็พอแล้วนะ ถ้าถึงเวลาพระเจ้านำเราไปก็ยินดีนะ พระเจ้าบอกพระเจ้าเอาชีวิตของเขาไปนี่คืนมานั้นและหลังจากนั้นครับทรัพย์สมบัติที่เขาสับสนไว้เป็นของใคร พระคัมภีร์ก็เลยบอกคนที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัว และไม่ได้มั่งมีฝ่ายพระเจ้าก็เป็นเช่นนั้นแหละ ที่นี่ไม่ได้บอกว่าคนนี้เป็นคนที่คนรวยและผิดนะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกเขามีเงินผิดแต่สิ่งที่เขาผิดคืออะไรครับเขาจดจ่ออยู่กับแต่สิ่งที่เขามีมากเกินไปจนเขาลืมไปถึงอย่างอื่นเลย งั้นในเวลานี้สิ่งที่เราทำนะครับก็อยากจะหนุนใจว่าสิ่งที่ไร้สาระคืออะไรเรามัวแต่คิดว่าเงินคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเรามัวแต่จดจ่อตรงนั้น สำหรับผมนะครับเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าผมอยากจะบอกกับพวกเราว่า เงินเราต้องการก็จริงแต่ไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำคัญที่สุดคืออะไรครับจิตวิญญาณของเราที่ได้รับความรอดและเรารู้จักพระเจ้า เรารับใช้พระเจ้า นี่เป็นหัวใจสำคัญที่สุด ฉะนั้นเราจึงอะไรครับหลายครั้งเราอยากจะหนุนใจพวกเราว่าเราได้เงินขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรให้เรา แต่เราไม่ได้เอาสิ่งนั้นเป็นเลยครับโอ้โหสำคัญมากเลยต้องได้เงินก่อนเราถึงจะมาหาพระเจ้าแต่เรามาหาพระเจ้าและพระเจ้าอวยพรให้กับเราเราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งนั้น อยากจะให้เราจดจ่อสิ่งที่อะไรครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราไม่ใช่สิ่งที่รองลงมา เหมือนชายคนนี้เขาก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็พระเจ้าก็อะไรครับเมื่อชีวิตของเขาจากไปไม่มีประโยชน์อะไร มีหนังสือเล่มหนึ่งอยากจะแนะนำพี่น้องทุกท่านนะครับผมไม่ได้มาขายนะครับ ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์หนังสือเล่มนี้ดีมาก เป็นหนังสือที่กำลังบอกให้เราได้รู้ว่าเราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร เรากำลังทำอะไรอยู่เป็นการถามตัวเองหลายคนยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่เพื่ออะไรด้วยซ้ำไป เราไม่เคยรู้ว่าเราอยู่เพื่ออะไรในโลกนี้ แต่หนังสือเล่มนี้กำลังบอกเราว่าจริงๆแล้วพระเจ้ามีจุดประสงค์ที่ดีต่อชีวิตของทุกๆคน เหมือนพระเจ้าสร้างทุกอย่าง มาให้พอเหมาะพอดีแล้วก็พระเจ้าก็สร้างชีวิตของเราเพื่อจะรับใช้พระเจ้า เรามีอะไรครับเรามีคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เพื่ออะไรครับเพื่อจะใช้งานเฉพาะด้านของคอมพิวเตอร์ เรามี stand โน้ตอะไรครับเอาไว้สำหรับงานเฉพาะที่ไม่ใช่ทำอย่างอื่นได้เรามีเก้าอี้เอาไว้สำหรับนั่งเท่านั้น เก้าอี้ไม่ได้มาไว้ทำอะไรครับเอาไว้มามากินข้าวหรือไว้มาเดิน ทุกอย่างที่สร้างมามีเฉพาะเจาะจงและก็มีประโยชน์ในตัวของมัน พระเจ้าสร้างชีวิตของเราทุกคนที่ไม่เหมือนกันแต่พระเจ้าสร้างมาทำไมครับให้เรามารับใช้ซึ่งกันและกัน เรามาเป็นหนึ่งเดียวกัน ผมบอกหลายครั้งแล้วเราเป็นอวัยวะเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ เราขาดไม่ได้ ถ้าหนังสือเล่มนี้จะแนะนำเราว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างอยากจะให้ลองหาไปอ่านนะครับผมมีให้ยืมไม่อ่านแต่อย่ายืมแล้วหายนะครับ และในนี้เป็นสิ่งที่อะไรครับก็เลยอยากจะให้เราว่าเราต้องแตกต่างจากคนที่ ไม่เชื่อพระเจ้าคนที่มีความเชื่อที่ไม่เหมือนเดิม ทำไมถึงต้องแตกต่างเพราะอย่าให้เราทำตามแบบเขาแล้วก็ทำอะไรครับอย่าให้ความคิดของเราจิตใจของเราจดจ่ออยู่แต่สิ่งที่ไร้สาระและก็เมื่อความคิดนั้นมืดมนก็คือเรามองไม่เห็นทางออกเลย มัวแต่จดจ่อมัวแต่อยู่แต่ตรงนี้จนอะไรครับเรามองไม่เห็นที่ไกลอนาคต นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้นหลายคนทำไมครับเพราะว่าจิตใจของเขาทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาชีวิตห่างจากพระเจ้า ชีวิตเขาไม่ได้เข้าใกล้พระเจ้าเขาก็เลยไม่มีทางออก ตามที่นะครับในต่อไปก็บอกใจที่แข็งกระด้าง ใจทำไมครับใจมันแข็งไม่ยอมอ่อนแต่สิ่งที่เราอยากจะเห็นการอวยพรก็คือเราต้องถ่อมใจลงต่อพระเจ้า ความถ่อมใจเป็นสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่จำเป็นมาก ทำอะไรครับถ้าเรามีการแข็งกับแข็งทำไมครับสุดท้ายก็แตกหรือหัก ไม่สามารถไปด้วยกันได้ แต่ความใจอ่อนนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นเห็นว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไรครับเราต้องแตกต่างเพราะถ้าเราไม่แตกต่างเราเหมือนคนอื่นเขาเรามีตัวตนที่อะไรครับเหมือนอ่ามีบางคนก็บอกแล้วครับเมื่อก่อนเขาก็แข็งกระด้างเลยครับโอ้โหสู้เอา ตายก็คือตายนะฮะคือเอาจริงเอาจังประมาณนี้แต่เมื่อเรารู้จักพระเจ้าทำไมครับเราเริ่มอ่อนเริ่มดีขึ้นเป็นภาพที่เราเปลี่ยนแปลงนะครับและในอย่างต่อมาคือปล่อยตัวอ่าคือในพระคัมภีร์ปล่อยตัวนะคือทำการลามกหรือไม่ควบคุมคำว่าโอตปาคือไม่สามารถคือเหมือนเราไม่ควบคุมตัวเองอ่ะคือเราปล่อยให้เป็นไปตามเลยแบบที่เนื้อหนังเราอยากจะได้ต้องการแต่ในพระคัมภีร์แล้วครับเราต้องรู้จักควบคุมการควบคุมตัวเองเป็น ผลของพระวิญญาณอย่างหนึ่ง ที่อยู่ในพระธรรมกาลาเทีย และข้อนี้เป็นข้อที่ยากที่สุดในพระคัมภีร์บอกว่า ใจของตัวเองคือควบคุมตัวเองไม่อยู่ อย่างอื่นเราทำได้หมดเลยแต่สิ่งเหล่านี้นี่เป็นเรื่องจริงที่พระคัมภีร์ว่าแต่ว่าเราสามารถทำได้โดยเลยครับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราไม่ใช่เราทำเอง ดังนั้นก็เราอย่าปล่อยตัวตามเลยครับสิ่งที่คนอื่นทำกันแต่เราต้องมีการควบคุมตัวเองหลายคนเลยครับอยากจะควบคุมน้ำหนักตัวเองในการที่อะไรครับเหมือนกับว่าไม่อยากจะให้น้ำหนักขึ้นหรือจะผอมเราก็ต้องควบคุมในการกินแทนที่เราปากเราอยากจะกินสามจานแต่เราให้เหลือสักสองจานอะไรเงี้ย บางทีอะไรครับเราจะกินสองก็ให้เหลือสักจานเดียว คือมันเป็นการควบคุมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อะไรครับมันยากนะครับแม้แต่ผมเองผมก็พยายาม ช่วงหนึ่งน้ำหนักผมเจ็ดสิบกิโลผมตกใจผมกลัวมาก แล้วก็บวกกับได้ยินว่าเพื่อนก็ไม่สบายผมก็เลยเริ่มดูแลตัวเองลดลงมาเลยเหลือตอนนี้ก็แล้วหกสิบหก หกสิบห้าอยู่ในช่วงเวลานี้อยากจะให้ลงอีก ยากมาก เพราะเราควบคุมไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยครับตอนเย็นมา สักสี่โมงห้าโมงหกโมงไม่เท่าไหร่เลยสักสองทุ่มไปเริ่มรู้สึกว่าท้องมันไม่ อยากจะกินอะไรสักนิดหนึ่งจังเลยสุดท้ายไหมครับ บางครั้งเราชนะบางครั้งเราพ่ายแพ้ เราก็ไม่สามารถทำตามอย่างที่ได้ให้เราต้องควบคุมให้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความผิดบาปของเรา ความโลภอะไรในพระคัมภีร์เลยครับ ความลามก และก็แล้วแต่ที่พูดถึงสิ่งที่เป็นความบาปเนี่ยเราต้องควบคุมให้ได้นะครับสิ่งเหล่านี้ล่อลวงได้ดีมากเลยนะ ในพระคัมภีร์นะครับก็เลยบอกต่อไปแล้วท่านจงเลยครับทิ้งตัวเก่าของท่านซึ่งคู่กับวิถีชีวิตเดิมนั้นเสียอันจะเสื่อมเสียไปสู่ความตายตามตัณหาเป็นที่หลอกลวงอันเป็นที่หลอกลวง ทำไมต้องอะไรครับทำไมต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรครับเราอยากจะมีชีวิตใหม่เมื่อเมื่อก่อนเป็นเดิมเมื่อกี้อันเดิมเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่คืออะไรครับทิ้งตัวเก่า ทิ้งตัวเก่าไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าเรามีไม่มีชีวิตในเวลาตัวนี้นะครับแต่หมายถึงท่าทีจิตใจภายในของเราต้องทิ้งใหม่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้วิถีชีวิตที่เดิมที่เราเคยทำมาไม่ได้นำเราไปสู่อะไรครับสิ่งที่ดีแต่นำเราไปสู่อะไรครับความเสื่อมเสียและสุดท้ายก็คือความตาย ความตายตามเลยครับตัณหาตัณหาอันเป็นที่หลอกลวงตัณหาหลอกลวงของเรา เป็นการหลอกลวงไม่ใช่เป็นของจริง ในพระคัมภีร์เราต้องเปลี่ยน แต่พระคัมภีร์อะไรให้เราทำไมครับและจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่ และให้ท่านสวมสภาพใหม่ซึ่งพระเจ้าทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ทำไมครับให้จิตวิญญาณให้ชีวิตของเราเปลี่ยนใหม่ เมื่อก่อนเราเป็นแบบนี้ทุกคนเป็น แต่ว่าเวลานี้เราเปลี่ยนใหม่ ให้เราสวมใหม่เหมือนเราเวลาเราอาบน้ำเราก็ไม่สวมเสื้อผ้าเก่าทำไมครับเราสวมเสื้อผ้าที่ซักแล้วที่สะอาดมาสวมใหม่ เป็นภาพเดียวกันเราถอดอันเก่าทิ้งแล้วก็สวมอันใหม่ สวมใหม่ของเราคืออะไรครับตามแบบอย่างของพระเจ้า พระเจ้าสอนเรารู้จักพระเจ้าอย่างไรบ้าง นี่สำคัญนะครับถ้าเรารู้จักพระเจ้าเราก็ทำตามแบบที่พระเจ้าแนะนำกับเราพระเจ้าอะไรครับคือพระเจ้าผู้ทรงความชอบเราคือดีอ่ะ มีธรรมะผู้ทรงบริสุทธิ์ พระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้ไปที่บ้านป้าอุบลก็ได้คุยกันว่า พระเยซูทำไมครับพระเยซูเป็นพระเจ้าองค์บริสุทธิ์ ส่วนซาตานแหละครับซาตานเป็น สิ่งสกปรกในพระคัมภีร์โสโครกสิ่งสกปรกนะสองสิ่งนี้มาอยู่รวมกันไม่ได้เมื่อพระเยซูอยู่ที่ไหนความสกปรกก็จะหายไป พระเยซูบอกพระเยซูเป็นเกลือและเป็นความสว่างเพื่ออะไรครับเพื่อให้ความมืดได้หายไป ถ้าเรามีพระเยซูขอพระเจ้าได้เปลี่ยนเราให้เอาทิ้งสิ่งเก่าและสวมนะครับสิ่งใหม่ที่เป็นมาจากพระเจ้า และเราจะมีชีวิตใหม่ในพระเจ้าด้วยกัน ชีวิตใหม่ในพระเจ้าคือต้องทำอะไรบ้างตรงนี้มาเลยครับเหตุฉะนั้นท่านจงอ่านพระคัมภีร์นะครับเลิกพูดมุสาเสียและพูดความจริงต่อกันเพราะว่าเราต่างก็เป็นอวัยวะของกันและกัน บางทีการมุสาการโกหกใช่ไหมฮะ หลายครั้งเราคิดว่าแค่พูดพูดไป อันนี้ เราต้องเลิกนะครับแต่ให้เราพูดความจริงในพระคัมภีร์ต่อกันเพราะอะไรเพราะเราเป็นอวัยวะเป็นในร่างกายเดียวกัน พระคัมภีร์บางฉบับว่าอะไรครับจงพูดความจริงต่อกันด้วยความรัก เราพูดความจริงเพราะว่าเราอะไรครับเรารักเขา ไม่ใช่เราพูดเพราะอะไรอยากจะตำหนิเขา คือมันมีท่าทีที่ต่างกันนะครับแต่เราพูดด้วยความที่เรารักอยากจะให้เขาได้รับการเสริมสร้างอันนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเราก็ต้องอะไรครับในพระคัมภีร์ให้เราพูดเพื่อเสริมสร้าง ฉะนั้นหลายครั้งเราก็ชอบอะไรครับคำ เขาเรียกอะไร คำชมเชยคำยกย่อง มันก็เป็นสิ่งที่ดีไหมครับเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเป็นการยกย่องชมเชยในสิ่งที่อะไรครับมันเกินความจริงอ่ะ บางทีเราทำได้แค่นี้แต่มันโอ้โหเนี่ย ยอเราจนถึงโอ้โหเป็นสิบเลยแต่ในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้เสริมสร้างให้เราดีขึ้นแต่เราต้องการไม่ต้องการแต่ว่าที่สำคัญที่สุดความจริงจะสร้างชีวิตของเราและพระคัมภีร์พระเยซูก็เป็นความจริงที่สอนเราให้เรา เพื่ออะไรครับเพื่อเราดีขึ้นนะครับ ก็อยากจะหนุนใจเราทุกคนนะครับในพระคัมภีร์อะไรครับต่อมาก็ว่าจะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาป อย่าให้ตะวันตกท่านยังโกรธอยู่ และอย่าให้โอกาสแก่มาร ในพระคัมภีร์ความโกรธไม่ได้เป็นความบาป แต่สิ่งที่เป็นความบาปคืออะไรครับพอหลังจากที่เราโกรธเสร็จ ที่ทำต่อมานั่นแหละคือกลายเป็นอะไรครับความบาป อย่างเช่นเลยครับผมโกรธใครสักคนหนึ่งผมก็เลยทำไมครับ ไปต่อว่าเขาอ่าเริ่มมาแล้ว พอเมื่อโกรธทำไมครับไม่พอใจคนนี้ไปหาเพื่อนมาทำไมครับหาพวกแล้วก็มาโจมตีเขา เริ่มมีอะไรครับเริ่มมีอะไรที่มากขึ้นแต่โดยตัวมันของความโกรธไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นความบาปแต่หลังจากนั้นเราควบคุมไม่ได้ เราก็เลยครับพอเมื่อมีความโกรธขึ้นมา หลายคนไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่หลายคนส่วนมากก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นก็คืออะไรครับเมื่อเราโกรธเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้เราก็เลยเตลิดไปเลย มากกว่าเดิม นั่นนี่เป็นความบาปอย่างหนึ่งที่พระคัมภีร์ก็เลยว่าอย่าให้เราโกรธจนเลยครับแต่ไปทำบาป และก็อะไรครับไม่มีในพระคัมภีร์อย่าให้ตะวันตกไปแล้วคือมันมันเลยนานไปแล้วอะคือเนี่ยดวงอาทิตย์ขึ้นตกไปค่ำวันไปแล้วอย่าให้เรายังโกรธอยู่นี่เป็นภาพเลยครับเหมือนเราโกรธนาน อย่าให้เราถึงต้องโอ้โหนานจนเกินไปแต่ให้เรารู้จักอะไรครับมีเวลา ถ้าเรานานเกินไปเนี่ย มันเริ่มมีความบาปแล้วเริ่มมีความเกลียดชังเข้ามาแล้ว นั้นเราก็ขอพระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญนะครับอย่าให้โอกาสแก่มาร ในพระคัมภีร์ทำไมให้โอกาสแก่มารคืออะไรครับ บางครั้งความสงสารตัวเองก็เลยกลายเป็นการให้โอกาสแก่มารเช่นอะไรครับ ผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยก็เขาก็แนะนำบอกว่า บางคนก็ชอบคิดว่าโอ้โหเราดูสิสภาพเราเป็นอย่างเงี้ยเราแย่อยู่แล้ว เราไม่ดี สุดท้ายทำไมครับซาตานก็โจมตีเราได้ว่าเออใช่แล้วคุณเป็นอย่างนี้แหละคุณไม่มีทางดีขึ้นหรอก แทนที่เราจะสามารถดีขึ้นได้แต่ไหมครับเราไม่สามารถดีขึ้นได้เพราะเราคิดว่าเราเป็นแบบนี้บางคนบอกโอ้เออแค่ครั้งเดียวนะ แต่ในความเป็นครั้งเดียวทำไมครับมันจะมีครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และตามมาเรื่อยๆนี่เป็นโอกาสถ้ามามาไม่มีโอกาสมาไม่สามารถทำอะไรได้ พระธรรมเปโตรก็เลยบอกกับเราว่าอะไรครับ มารซาตานเนี่ยเดินวนเวียนอยู่รอบๆตัวชีวิตของเราเราอย่าคิดว่าไม่มีมารนะมารกำลังเดินอยู่รอบๆรอบตัวเรา หาโอกาสเหมาะในการที่อะไรครับจะกัดกิน คือตราบใดก็ได้ที่เราไม่เปิดช่องมารไม่สามารถเข้ามาได้ แต่ตราบใดก็ได้แต่เมื่อเราเปิดช่องแค่เล็กน้อยก็แล้วแต่ทำไมครับมารสามารถแทรกได้เลยเพราะ มันดูอยู่ตลอดเวลา โอ้ไม่เคยหลับไม่เคยนอนเพราะมันเป็นวิญญาณนะครับ ทำไมครับมันก็มันดูอยู่แล้วเมื่อโอกาสมันก็เลยทำไมครับเข้ามาได้ พระเยซูเองถูกทดลองนะครับตอนที่พระเยซูถูกทดลองเนี่ยพระเยซูมีมารมาทดลองพระเยซูขณะที่พระเยซูไปอดอาหารอธิษฐานสี่สิบวันสี่สิบคืนไม่กินอะไรเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอพ้นวันที่สี่สิบซาตานก็มาทดลองพระเยซูให้หิวใช่ไหมเอาขนมไอ้ก้อนนี้นะเป็นนะครับขนมปัง แล้วก็บอกแล้วครับไปขึ้นไปบนยอดบนตึกสูงสุดแล้วก็โดดลงมาสิถ้าเป็นพระบุตรพระเจ้าทำไมครับทูตสวรรค์จะมารองรับเป็นการทดลองพระเจ้าแล้วบอกอะไรครับเห็นเมืองที่สวยงามมากเลยให้กราบเราเราจะยกให้ท่านหมดเลยพระเยซูไม่เอาแบบนี้ไม่ใช่วิธีของพระเจ้า สุดท้ายซาตานก็ได้หนีไปพระคัมภีร์สุดท้ายนะครับบอกว่ามารซาตานหายไปก็จริงแต่หาโอกาสเพื่อจะมาหลอกอีกครั้งหนึ่ง คือรอเวลา เวลาของซาตานคือตอนไหนครับตอนที่พระเยซูถูกตรึงตายที่บนไม้กางเขน เขาคิดว่าเขามีชัยชนะแล้วแต่พระคัมภีร์ว่าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูไหมครับเป็นขึ้นมาจากความตาย นี่คือเวลาที่รอมาตั้งหลายปียังรอได้แล้วชีวิตของเราล่ะ บางทีเรา มันรอไม่นานแป๊บเดียวก็อะไรครับทำลายชีวิตเราได้แล้ว ขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาที่เราจะไม่เปิดโอกาสให้นะครับในพระคัมภีร์นะครับอ่านต่อไปนะบอกว่าอะไรครับคนที่เคยขโมยก็อย่าขโมยอีกแต่จงใช้มือทำงานที่ดีกว่าดีกว่าเพื่อจะได้มีอะไรอะไรแจกให้คนที่ขัดสนอย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากท่านเลยแต่จงกล่าวคำที่ดีและเป็นประโยชน์ให้เหมาะสมกับความต้องการเพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินได้ฟัง พระคัมภีร์บอกแล้วครับ มีหลายคนชอบขโมยก็อยากไปขโมยแต่ทำไมครับทำงานทำงานที่ดีเพื่อจะมีอะไรก็คือบางคนเอาขโมยจากของคนนี้ไปให้คนนี้ อันนั้นก็เจตนาอาจจะดีแต่ท่าทีการกระทำที่ไม่ดีนะครับผมเคยเจอคนแบบนี้ แต่ก็ นั้นก็ผ่านไปแล้วแต่ยังอยากจะให้เราด้วยว่าให้เราทำงาน และอะไรครับเมื่อเรามีเราถึงจะสามารถให้สิ่งที่ดีกับคนอื่นได้ และต่อมาพูดเลยอย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากของท่านเลย พูดถึงคำหยาบนะครับก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับหลายครั้งเราอาจจะไม่ใช่เฉพาะแต่บางคนเลยครับเราอยู่โบสถ์โอ้เดี๋ยวเกรงใจอาจารย์เจตจังเลยต้องพูดเพราะๆไว้ก่อนพอกลับไปบ้านค่อยพูดกัน ไม่อยากให้เราเป็นอย่างนี้เราอยู่ที่ไหนเราสร้างนะครับพอเป็นอย่างนี้ทำไมครับ ผมเชื่อว่า ลูกที่ฟังอยู่เขาก็อะไรครับเขาจะได้ซึมซับไปด้วยว่าอ๋อเราต้องพูดแบบนี้ อยู่บางโดยเฉพาะวัยรุ่นนะไหมครับไปอยู่โรงเรียนอาจจะพูด อ๋อพอกลับมาบ้านไหมครับรู้สึกเกรงใจก็เลยต้องเงียบไว้ก่อน แต่จริงๆแล้วอยากจะให้เราเป็นนะครับเป็นตัวตนที่ตั้งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราก็อะไรครับเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้มีนะครับเพราะว่าเราเหมือนเราเราก็เมื่อเราฟัง คนหนึ่งที่ทะเลาะกันแล้วพูดคำหยาบใส่กันเนี่ยเรารู้สึกเราก็ตกใจเราก็ไม่ชอบเช่นเดียวกันเราก็คิดไปว่าอ๋อถ้าเราพูดเขาก็ไม่ชอบแน่ๆให้เราได้ แต่นั้นในพระคัมภีร์ให้เราพูดคำที่ดี แทนที่เราจะอะไรครับจะตำหนิ หรือแทนที่เราจะพูดคำหยาบออกมาเราก็อดทนมาให้สักนิดนึงให้เราอดทนนะครับแล้วก็ให้เราพูดในสิ่งที่ดีและสิ่งที่เสริมสร้าง เหมาะกับอะไรครับเหมาะกับสิ่งที่เป็นประโยชน์และความต้องการ และในตรงนี้หมดแล้วครับและอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัยเพราะโดยพระวิญญาณนั้นท่านได้ถูกประทับตราหมายท่านไว้เพื่อวันที่จะทรงไถ่ให้รอด พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราเมื่อเรารับเชื่อ ถ้าคนไหนไม่รับเชื่อเราต้องรับเชื่อพระเจ้านะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราในพระคัมภีร์และอย่าทำให้พระวิญญาณพระเจ้าเสียใจอ่า ถ้าพระเป็นไหมครับเพราะพระวิญญาณเป็นเหมือนเป็นตราที่ประทับเราไว้เรียบร้อยแล้วอย่าให้พระเจ้าเสียใจสิ่งที่เราทำพระเจ้าเสียใจได้นะเราต้องคิดว่าสิ่งที่เราทำพระเจ้าเสียใจหรือพระเจ้าดีใจ เราประเมินตัวเองดูนะครับ ต่อมานะครับในพระคัมภีร์พูดถึงแล้วครับจงให้ใจขมขื่นและใจขัดเคืองและใจโกรธและการทะเลาะเถียงกันและการพูดให้ร้ายกับการคิดปองร้ายทุกอย่างอยู่ห่างไกลจากท่านเถิด ความขมขื่นที่อยู่ในใจก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนี่เป็นชีวิตเก่า หลายคนอาจจะมีความขมขื่นที่ คนอื่นอาจจะไม่รู้แต่เรารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราขมขื่น มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเป็นอย่างนี้ในวันนี้นะครับอยากจะหนุนใจว่าให้เราทิ้งให้เรากลับมาหาพระเจ้าเพราะอะไรครับพระเจ้ารัก และพระเจ้าอยากจะสร้างเราเป็นคนใหม่ ความขมขื่นไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นมีแต่ทำให้เรานะครับ แย่ลง และในตัวใจขัดเคือง ใจโกรธการทะเลาะเถียงกันการพูดให้ร้าย และการคิดปองร้ายสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรครับ เป็น ของเก่า ไม่ใช่ของใหม่พระเจ้าไม่ใช่ให้เราให้แบบนี้แต่พระเจ้าทำไมครับพระเจ้าว่าให้เราห่างจากสิ่งเหล่านี้เพื่อเราจะมีชีวิตใหม่และมี ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ในพระคัมภีร์ว่าอะไรครับสิ่งนี้เราต้องทำคือ และท่านจงเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันและให้อภัยโทษให้กัน เหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น เห็นไหมครับพระคัมภีร์ว่าให้เรามีความเมตตา มีใจเอ็นดูและให้อภัยซึ่งกันและกัน ทำไมต้องให้อภัยทำไมต้องทำแบบนี้เพราะพระเยซูให้อภัยในความผิดบาปของเรา ทุกคน ยอมรับว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เรายอมรับเป็นคนบาปเราเป็นคนที่ไม่ดีแน่ๆแต่ทำไมครับพระเจ้าให้อภัยในสิ่งที่เป็นความบาปของเราแทนที่เราจะต้องไปอยู่ในนรกแต่พระเยซูพระเยซูไถ่เราพ้นจากตรงนั้นให้เราไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า เรายอมรับพระเยซูพระเยซูให้อภัยฉะนั้นเราก็เลียนแบบพระเยซูให้อภัยคนอื่นเช่นเดียวกับที่พระเยซูให้อภัยในชีวิตของเรา ฉะนั้นอย่างที่สองเป็นหัวข้อก็คือชีวิตใหม่นะครับลักษณะชีวิตใหม่คือต้องแตกหักกับอะไรครับ สิ่งที่ไม่ถูกต้อง อะไรที่เราต้องละทิ้งเมื่อกี้แหละครับละทิ้งชีวิตเก่าวิถีชีวิตเดิมที่นำเราไปสู่อะไรครับความเสื่อมเสียและความตาย เราต้องละทิ้ง อะไรที่เราต้องละทิ้งลองนึกภาพดูนะครับในเวลานี้มีอะไรที่อยู่ในชีวิตเราที่เราชอบพูดบ่อยๆที่เราชอบคิดชอบทำอยู่ สิ่งที่เราต้องทิ้ง และมีอะไรบ้างที่เราจะถูกสร้างขึ้นใหม่ มันมีการทิ้งแล้วก็ต้องมีการอะไรครับสร้างขึ้นมาด้วยถ้ามีแต่ทิ้งไม่สร้างขึ้นมาใหม่ก็ มันก็เหมือนอาจจะอาจจะไม่ไม่ไม่เขาเรียกไม่สมบูรณ์เมื่อกี้ว่าอะไรครับเราต้องทิ้งสภาพเก่าและมาสวมสภาพใหม่ เหมือนเราถอดเสื้อผ้าเก่าแล้วต้องสวมเสื้อผ้าใหม่ ถ้าถอดเสร็จแล้วไม่ใส่มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับเราต้องสวมใหม่ มีอะไรบ้างที่คิดว่าเราต้องทิ้ง ลองถามตัวเองดูนะครับเมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ยหลายอย่าง และมีอะไรบ้างที่เราต้องเสริมสร้างขึ้นมาใหม่ จากที่เราได้เรียนรู้ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เรามีทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่เพื่ออะไรครับ ฉะนั้นมันมีสองอย่างสองด้านก็คืออะไรครับเมื่อกี้เราได้พูดถึง ชีวิตเก่ากับชีวิตใหม่ชีวิตเราคือชีวิตที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ แต่วันนี้เรามีชีวิตใหม่ที่รู้จักพระเยซูคริสต์ให้เราถูกสร้างให้เป็นอะไรครับเป็นสิ่งใหม่ที่สวยงามกว่าเดิม และเป็นสิ่งที่น่าดูเป็นสิ่งที่น่าอยู่ สิ่งที่ เราก็อยากอะไรก็อยากจะ อยู่ใกล้อ่ะ ถ้าเราเจอถ้าเราไปเจอแต่คนที่ใจขมขื่นคนที่มีแต่บ่นมีแต่ตำหนิมีแต่อะไรครับอ่ามีแต่อะไรพูดออกมาทุกอย่างมีแต่อะไรครับแย่แย่กลับไปอยู่กับคนที่ พูดทุกอย่างเสริมสร้างเลยแล้วเป็นครับเราอยากจะอยู่กับคนที่พูด อะไรเขาเรียกในมุมมองที่ดีอ่ะ มีอยู่หนึ่งคนที่ผมเองก็ประทับใจนะอันนี้เป็นเรื่องการเมืองนะ ผู้ว่าชัชชาตินี่ผมติดตามนะผมก็ชอบติดตามเพราะว่าแกมีมุมมองที่เขาเรียกอะไรที่เป็นชีวิตที่บวก เขาเคยผ่านประสบการณ์หรือสิ่งที่ไม่ดีมาพอมีคนถามนักข่าวถามว่าคุณคิดยังไงเขาว่าอะไรครับ อ๋อไม่เป็นไรครับก็ที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปผมก็มาเริ่มต้นใหม่ คือแทนที่ถ้าเป็นคนเลยครับอ๋อเหมือนจะพูดความในใจว่าโอ้โหผมไม่ชอบอย่างนี้นะผมรู้สึกอึดอัดอย่างนี้แต่เขากลับมาเลยครับไม่ได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้แต่เขากลับคิดว่านั่นผ่านมาแล้วเรามาเริ่มใหม่ดีกว่า มันดีกว่าที่เราจะคิดแต่ละครับพูดในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว นั่นนี่เป็นสิ่งที่เราต้องคิดถึงนะครับเราเราอยู่กับคนแบบนี้เราศึกษาเราเรียนรู้เราก็จะได้สิ่งใหม่ๆให้เรานะครับและในพระคัมภีร์ได้พูดถึงอันนี้เป็นตัวอย่างที่เมื่อกี้นะครับได้พูดถึงมาแล้วลักษณะชีวิตเก่าเนี่ยที่อยู่ในนี้ มีอะไรบ้างที่เราต้องทิ้ง ที่อยู่ในชีวิตของเรานะครับให้เราทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปนะครับ ให้ลุกขึ้นยืนสักนิดหนึ่งดีไหมครับเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับว่า วันนี้เราได้เรียนรู้ว่ามีชีวิตเก่า ชีวิตเก่าเนี่ยเป็นอย่างไร อ่าชีวิตใหม่เป็นอย่างไร และเรามีอะไรที่เป็นชีวิตเก่าที่เราจะต้องทิ้ง มีอะไรที่เป็นชีวิตใหม่ที่เราต้องถูกสร้างขึ้นมา